ครม.เห็นชอบมาตรการใช้ไฟฟ้าฟรี เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวว่า คณะรัฐมนตรี ครม.มีมติเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดเพิ่มเติม ตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอดังนี้ หนึ่ง เห็นชอบกำหนดนโยบายมาตรการไฟฟ้าฟรีกับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน ห้า แอมป์ ประเภทที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ของการไฟฟ้านครหลวง และประเภทที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จาก ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน เป็น เก้าสิบ หน่วยต่อเดือน โดยมอบหมายให้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานดำเนินการ โดยให้ใช้เงินเรียกคืนรายได้เพื่อให้การไฟฟ้ามีฐานะการเงินตามเกณฑ์ที่กำหนดมาเป็นแหล่งเงินในการสนับสนุนการดำเนินการ สอง เห็นชอบการขยายระยะเวลาการชำระไฟฟ้าให้ผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยที่ติดตั้งมิเตอร์ไม่เกิน ห้า แอมป์ ประเภทที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ของการไฟฟ้านครหลวง และประเภทที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นระยะเวลาไม่เกิน หก เดือนของแต่ละรอบบิล สำหรับใบแจ้งค่าไฟฟ้าประจำเดือนเมษายน ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ขยายระยะเวลาการชำระไฟฟ้าให้การไฟฟ้านครหลวง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยไม่มีเบี้ยปรับโดยกระทรวงมหาดไทยพิจารณาแล้ว เนื่องจากสถานการณ์โควิด ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อระบบเศรษฐกิจในหลายส่วนทั้งภาคครัวเรือน ธุรกิจ และอุตสาหกรรม โดยคาดการณ์ว่าจะมีประชาชนจำนวนมากย้ายถิ่นฐานกลับไปยังภูมิลำเนา รวมถึงการทำงานภายในที่พักอาศัย ทำให้การใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะผู้ใช้ไฟฟ้าที่เดิมเคยได้รับสิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรี จำนวน ห้าสิบ หน่วยไม่ต้องชำระค่าไฟฟ้า จะไม่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าว เป็นผลให้มีภาระต้องชำระค่าไฟฟ้า ซึ่งในสภาพเศรษฐกิจปัจจุบัน ผู้ใช้ไฟฟ้ากลุ่มดังกล่าว อาจไม่สามารถชำระค่าไฟฟ้าได้ กระทรวงมหาดไทยจึงได้มีข้อเสนอมาตรการช่วยเหลือ ผู้ใช้ไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดเพิ่มเติม โดยประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินการมาตรการดังกล่าว จะเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้า เป็นวงเงินประมาณ เก้าพัน สามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ดังนี้ หนึ่ง ค่าไฟฟ้าฟรีระยะเวลา สาม เดือน เดือนเมษายน ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประชาชน รวม สามพันยี่สิบเก้า ล้านบาท กฟน.เจ็ดสิบสี่ ล้านบาท กฟผ.สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท จำนวนประชาชนที่ได้รับประโยชน์ รวม หกจุดสี่สามห้า ล้านราย กฟน.สองแสนห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง ราย กฟผ.หกจุดยี่สาม ล้านราย สอง ขยายระยะเวลาการชำระค่าไฟฟ้า สาม เดือน เดือนเมษายน ถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับประชาชน รวม หกพันสามร้อยสี่สิบหก ล้านบาท กฟน.สามร้อยหนึ่ง ล้านบาท กฟผ.หกพันสี่สิบห้า ล้านบาท รวม สี่จุดสองหกห้า ล้านราย กฟน.หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราย กฟผ.สี่จุดหนึ่ง ล้านราย ขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ